ทาง อย่าทางคุณนายอย่าทาง
ห่ อข้าวต้ม
ห่อกระตกงานยังนี่
ห่อข้าวต้มให้เด็กๆกิน
วันเกิดบ่ วันเกิดนะมีเท่านี้
เกิดจากวันนี้ก็เกิด
สบายดีพี่น้องกับสบายดียามสายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้จ้ามาพบกับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมพี่น้องเอ้ย
แม่น้องแม่เบิ่งทำ
มื้อนี้บ่ได้ตำมาหุ่มซุ่มแซวกะห่อข้าวต้มอุ้ยมื้อวานนี่หั่นดิ
จะกินตำบักหุ่งได้บ่กินเลย บ่ก็ตำกินผู้เดียว
เอามาให้เพิ่นได้เบิดแล้ว
ตำจน
ตำกินผู้เดียวมันบ่แซ่บแล้วก็
อุ้ย มื้อวานนี่นะ 2-3เทื่อตำ
ตำมาตำกันเอง
บ่ได้กินน้ำเขาสับมาบ้านนี่นะ
มัน2-3เทื่อวานนี่นั่นโอ้ย
น้องแม่หือท้อง
แซ่บแท้ๆได้มาคุ้งแล้วตำให้กับเจ้ากิน
ไอ้บ่ขอน
เฮาก็หุงข้าวเจ้าตุกมันก็เข้ากันเนาะ
บุกเกอร์นะ
กินเอาให้หมด เอาให้กะมันตื่นปอน
น้องนาเบีย ไทกายังนอน บุ้งแล้ว
สบาย
อา
บาย
ดี
ทุยา
บายลุ
สบายดี
น้องเม
ง
น้องเมทุยาดู
บาย
โอ้ย
ทางนั้นสบายดีแหละเนาะ
น้องไทกานอน
นาเบียร์สบายดีอ่ะ
ทางนี้ทางนี้นะโบโบ
แม่
ฮะ
นาเบียร์นะยังบ่ได้เอากล่องมาใส่สบายดีก่อนเลย
น้องไทการับพี่น้องปะตุกแล้วกำลังห่อข้าวต้มแล้วก็ผู้ใดไปแล้วเขาจังสีดังเพราะว่าเขาดังฟืนนำบ่ได้ยากดอก
ดอกก็จะเปื่อย
กินตับดิบแหละ
ตอกเต้าเฮ้ยมันพลอย
เอ้กินตับดิบ
มันมีตัวเก่าตัวใหม่ตัวเก่ากับพลอยตัวนั้นมันก็นั่น ตอกก้าเฮ้ยเขา
ดอกก้าบ่ จะไปอยากเห็นจัง
ตอกแม่ย่า ดวงสติสิเอาขาต่างกองไปต่างไว้กันเด้อ โอ้ยมื้อนี้ว่าสิไปเปลี่ยนอันนี้บ่ได้
เดี๋ยวเอาตา
ว่าสิไปเปลี่ยนอันนี้แหละเปลี่ยนหน้าโทรศัพท์นี่ เนี่ยดากมันซุกจุบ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 
เอาถังน้ำมันมาให้ปะ นะทูญาได้ไหมลูกทูญาได้ไหม
เอาผู้ใหญ่เนี่ยเอาปลาลูกสิให้ตีผู้ใหญ่ไปสิตีผู้ใหญ่เอาทุยาก่อน
ไปสิตีป้าลุงทูญาก่อน
บาย
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีก่อนทุยาถวายบังคม
โอ้ผมป้าผมสำมันนั่น
ผมมันคือเป็นตะหัวได้หาม
ผมก็เป็น
ผมแหวง
<laughs> ผมเป็นคาราบาว
ย่าผมนะ
เป็นหนวดคาราบาว
เมื่อทรงผมน้องนาเบียสะบัดเทเลยสิว่าว้า
มันยิกเขา แบ่งยิกไว้
เอายิ้มหวานใส่ปลาลุงดู มื่อนี้น้องนาเบียออกมาลินนะแขนใครนี่แขนเศร้าและแขนหามเศร้าและ
เดี๋ยวเออไม่เขาไปหาน้องแม่เออไม่มันอยากมานำ
บอกปลาลุงดูแขนเศร้าและ เศร้าเลยเด้ยึงได้แหละพี่น้องตะกี้แขนเพิ่นยึงบ่ได้เด้ ยึงได้แล้วเจ้าหน่อยจะล้มลงด้วยนั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆเจ้าหน่อยล้มผู้เบิ่งปลาตุกห่อข้าวต้มไปห่อซอยลาวนี่ไหม
ดูมึง
เบิ่ง
ก่อนเก่าหน้าเบียร์ค่ะ
นั่งดีๆ
สวัสดีจ้า
ปลาตุกแล้วห่อข้าวต้ม
สวัสดีจ้า
น้องนาเบียเนาะน้องไทการับน้องนาเบียบ่ยอมรับข่าวยังอยู่เลย
โอ้ยจักสินอนจักโมงอันนี้นะ บ่นะพี่ยา
บ่ายโมงเลย
คันบ่บ่าย3เธอบ่นอน
น่ะ
น้องแม่ยังไม่นอน
มันยังตก
บ่นอนตื่นแล้วได้น้องมีนะ
เอามันลม
ตื่นมาก็กินข้าวก่อนข้าวแล้ว
แล้วปะเคยแล้ว
ลม
แล้วก็เอาขึ้
ลบอีกแล้วมื้อนี้นะทุกคน 2-3 มื้อนะฮ้อนเฮ็ดอึ้งตึ้งอยู่
แต่แม่นบ่นอนมันก็ไห นางบ่คือหมู่
บัดมื้อนี้ลมมันเริ่มลมคืนนี้
นาเบียนบ่เป็นหยังดอก
พรใหม่แล้วไปเยื่องเขียดเมื่อคืนนี้เราลมอื้ออื้อมา
นะนี่ใส่ หาเลือกมาใหม่อันได้บ่ตอกอัน
มือตอกใหม่
ตอกมันจะมันเป็นหยังโอ้ยเขาก็เสียนไปเองมันแหละ
หาพันเอาเข้าห้องซะก่อนวิธีมันนะเฮ็ด
เออ สาวห้อง
อันนี้ใส่เราได้ ลงไปได้มัน ข้าวต้มยังมีคู่
ข้าวต้มยังมีคู่ไม่ถูกก็มีคู่
อืม
แล้วคู่ของฉันน่ะไปอยู่ไหน นาเบีย กินกิน กินกิน กินนะ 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 กินนะ
อันนี้ปัดเฮ้
กินนะ
โบเน้นเขาบ่ใส่เขาลายไปได้
ตายกินในขาวนะ
ใส่พอดีทำนี่เนาะ
ได้กินเลยบ่
ฮะ
คือหิวข้าวแล้วบัดนี้
เราหิวเขาเราไปได้โอ้ยเอาพุงตาม
หิวข้าวนู่นมาหุงตามกินกับเขาไปยังกิน
บ่มีหยังกินอาหารว่าง
อาหารเก่าแล้วเอาของมัน
ลงไป ลงไปเอาบะคุ้งเหรอ
กินอาหารว่าง
อาหารว่างกับบ่มีหยัง
ตำน้ำไม่สมเลย
ตำบ่เลยไปเอา
ไปเอาโลดไปโตแล้วอยากกินข้าว
เอาบะคุ้งเหรอ
และ
เขาถามว่ามีหยัง
โอ้ยลงไปรถขปลูกไว้เต็ม
เละอ่อม มาแต่บ้าน
บ่อยาก
ตำโหเนาะ
มะกอกก็มีมักเล่นก็มี
เลือกเอาเด้อมะกอก
อ้อมหยังไรนะ
เลือกเอาเด้ออันบะหุ่งนะฮะเอาแต่บะหุ่งยาวมันจะแซ่บเนาะ
อ้อมกระดูกหมู
หุ่งสั่นมันแซ่บ
น้ำเบียร์อย่าไปนะที่ห่อข้าวต้ม นั่นนี้
จอกินน้ำ
ฮะ เอาอย่าง ทุกอย่าง
ทุกอย่างถูกทั้งหัว
จอกินน้ำ
เบิ่งเดี๋ยวเลยจะออกก็ไปสิได้เบิด
ฮะจอกย่างกันบนอึดน่ะทั้งหัว
เบิ่ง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 เอาน้ำให้พ่อมึงก่อนน้ำกินกระเบิดเลยนี่ น้ำกินก็ยังน้อยหนึ่ง
หิวข้าวลูกไปยังจะไปแรงนะอีฟ้าน่ะ
เอ้ย
เฮ้ยกินข้าวเลยลูก
โอ้ยดึงมันมาขี้ฝุ่นนะ
อืม
จะต้องมันก็ยังวะ
จากเด้ ไปต้องมันสิขึ้นมันสิเข่าอันนี้ โดย
จับจับ
ตื่นแล้วบ่สู้
มันตาลักโลอยู่
นอนแล้วเนาะ
เฮ็ดอะไรลูกไว้
ลมพี่น้องเอ้ย
เออบางครั้งยังบ่อิ่มบ่ ฮะ
ก่อนมันอิ่ม
ห้องอันเอาไปห้องทางในมันตอง
ห้องข้างในกับอันนั้นนะ
ตองน้อยนะเสียดายมัน ตะกี้น่ะตองอึดนะเฮาน่ะน้อยๆเนี่ยเฮาเก็บใส่ตุกเอ้ย
อืม
นั่น
เฮ้ยอยากกินน้ำ
อยากกินน้ำบัดนี้เอ้ย
กินน้ำ
กินข้าวแล้วก็กินน้ำ
ไปผู้
เบิ่งป้าเอาให้มา
ห้ามมาข้ามผู้
กินบ่ได้กินน้ำบ่
ทำให้น้องนะแม่เอ้ย
มีเอาน้ำมาให้น้องนะลูกขวดน้ำน้องอยู่ไส
น่ะขวดน้ำ
เบิ่งนี่เด้ป้าเอาให้อ่ะเนี่ย
ขวดน้ำเอามาให้น้องไปขวดน้ำนะ
เอานี่ฮะ
ขนาดขวดน้ำนะง่ายๆขวดนุ่มนะลูก
นาเบียร์ นี่กินตัวนี้
ขวดน้ำนะนี่เด้ขวดน้ำนะเอามาให้น้องไปลูกไป
อ้าวกินเลยดิมันจะกินตัวนั้นมันบอกกินแต่กินตัวนี้ก่อน
อ้าวเชยอยู่บ้านนี่ เอาขวดน้ำมาให้น้องเลยลูกไป
ให้ตาตื่นเลย
เด้ขวดน้ำนะเด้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 ขวดน้ำนะเด้ตั้งหมกนะ เด้เด้
มันบอกกินน้ำนะมึงอยากกินนะ
นั่นเด้ เออ บ่มีบ่
นี่อยู่
นี่นะมากินน้ำป้าในป้าเย็นให้นะฮะนาเวีย
ฮะกินเลยลูก กินเลยนั่นคือการมาทำน้ำเลย
อ่ะนะป้าเอากิน
มามันก็กินโลดเองอะไร
โอ้ยเบางาม อ่ะน้ำนี่เขากินมะพร้าวนะนี่เดี๋ยวเราป้าเอาข้าวกินเอาเร็วๆๆเอาไว้กินอยู่มะพร้าวนะเอากินตัวนี้ก่อนบ่ได้กินสมะพร้าวเอ้า บ่ได้กินขนาดนั้น
แต่มันใหม่จ้ะ
ไม่ได้ไง
ไม่ เอาอันเต้าน้ำมาให้เต้ากัน
ห่อข้าวต้ม
จิ้งจกปอมาแกล้งเพกา
ห่อข้าวต้มแล้วก็ เบิ่งสิไปเอาน้ำฝนก่อนเด้อลงไปเอาน้ำฝนก่อนถ้าเบิ่งมาตอนต้มเด้อพี่น้องมันสิเป็นตาแซ่บส่ำใด ถ้าเบิ่งมาตอนต้มสุกเด้อบาดนี้ค่ะ นี่
เอาสวงยาวดีกว่ามันจะถ่ายอ่ะ
ให้เด็กน้อยกิน
โอ้ยแล้วลูกปิดไปใช้โทรศัพท์นะ
หมูแดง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 
ทางหน้าซอยมะคุง พู
มันบ่เบิกบ่ได้ดอกโทรศัพท์สนใจแล้ว
พูดเฮ้ย
สบายดีบ่
น้องเมย์
โอ้ยคอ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 ย
เต้นดูเมย์เต้นดูน้องเมย์
จะพาเอาไปสิได้กินกับสมัครน้ำ
น้องเมย์เต้นดูเมย์
เต้นดูเต้นดู
นี่
เป็นเปียก
เฮ็ดซอยเฮ็ดนั่นแหละลูกแม่แต่ยังน้อยแม่ยังเอาไซอันนั้นไม่เฮ็ดไซซอยคำ
อันนะ บางอัน ยาคิว
กกยาคิ้วเอามาเฮ็ดไซซอยไซแค้นแล้วตั้งห้านขายคำ เฮ็ดก็เฮ็ดได้แต่ซอยโส
ไปตองก็ได้บ่
ได้เห็นพ่อเลย
ไปหาทำไมไป
ฮะ นมน้องอันนะลูก เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นมาเลย
แม่ผูกใส่แขนในฮะนี่
แป๊บนึงแม่จูไฟก่อน ปลาตุกมันบ่เที่ยงมันค่าฟืนทีเด้
คงใส่พื้นลาย
สนนี่นะ
ข้าวใส่
เอามันสิบ่แงบลงมาเฮาออกนี่
หอยเอาเองเงียบเลยเนาะ
ต่างใหม่เนาะ
อย่าใส่พื้นลายมันใส่พอดีเดี๋ยวเขาก็ซ้อนใส่ใหม่ซ้อนใส่เรื่อยๆ
เอาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องตัวลุ่ม ข้าวต้ม สิทาเบิ่งตัวลุ่มมันเถอะมันสุก อันนี้ สุกเลยได้ตุกเอ้ย สุกเลยได้ตุกตัวลุ่มเฮาตัวลุ่มสุกแล้ว พี่เด้ สุกแล้วพี่น้อง เออ ชื่อเดียวโลดสบาย <laughs> สุกแล้วพี่น้อง สุกเลยได้ตุกตัวลุ่มนะตุกมันสิแล้วโพดเลย เออหินะ เฮามาแล้วพ่อเนาะ สุกเลยพี่น้องมันสิเละโพดเด้ นี่เด้สุกเลยพี่น้องข้าวต้ม นี่ เป็นตาแซ่บพี่น้องปองไป สุกแล้วพี่น้องข้าวต้ม ห่อกินบ่เป็นเหนืองนะว่านางแบบสะเบียมาห่ออยู่นะห่อซื้อซีมาซีมเบิ่ง สุกแล้วพี่น้อง แต่ก็จะไปป้อนน้องไทกะ เพราะว่าเขาห่อมาเลยเด้ มันน่าจะสุกบ่อยแหละ นิ่มๆนะทุกคน กินข้าวอิ่มเลยเด้ เดี๋ยวชาจิวสิเอาไปป้อนน้องไทกะ ครับ อร่อย นิ่มๆ โอเคพี่น้องไปทาก่อนนี่ไหนไปทุกเบิ้ลอะไรทุกเอ้ย ทาไว้เนาะ ถ้าอยากพี่น้อง ข้าวต้ม แต่ก็สิแบ่งให้น้องเมย์ ถ้าออกเบิดแล้วก็สิแบ่งให้น้องเมย์ น้องเมย์น้องน้ำเบียร์และเมื่อบ้าน แต่กะอยู่นะพี่น้องโอเคพี่น้องสำหรับข้าวต้มมันนี่ก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะสิไปเท้าก่อนเด้อทุกคนเด้อ เท้าออกจากหม้อก่อนเนาะเพราะว่ามันสิเละแห้งไปกว่านี้เพราะว่ามัน นี่ก็อยากเละแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าเขาเฮาได้มาไว้ซะก่อนแล้วเฮาจังได้เอามาเฮ็ดข้าวต้มคันเฮาบ่มาบ่ซะบ่ซาวสิน้ำแล้วมันสินานสุกทุกคนเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสจิวก็ มาถ่ายบรรยากาศเฮ็ดข้าวต้มกับเด็กๆเนาะให้เบิ่งนะทุกคนโอเคมื้อนี้สิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อทุกคนจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศมื้อนี้ก็ลม หนาวอีกแล้วพี่น้องเนาะหลังจากร้อนไป3มื้อ4มื้อก็คือกลับมาหนาวอีกแล้วทุกคนกลับมาลมอีกแล้วตอนนี้เนาะทุกคนเนาะโอเคพี่น้องบ่พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องบ๊ายบายเด้อค่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ